พี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อีกคืนครับ มื้อแลงครับ อยู่สระแก้วอีกคืนครับพี่น้อง ยี่สิบห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสระแก้วอีกคืนครับมื้อคืนอยู่วัฒนานครนะครับมื้อแลงอยู่ วัดชัยมงคลครับตำบลพระเพลิงครับ อำเภอเขาฉกรรจ์ครับมื้อแลงครับเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วอีกครับสระแก้วอีกคืนครับ โอ้เมื่อคืนนี่ก็ถือว่า เจ้าภาพยังคุณแม่ลำไยนะครับ ท่านเป็นสจเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะปลื้มอกปลื้มใจไปอย่างมากครับ คนมาหลายครับคนมา เที่ยวงานคนมาทำบุญคนมา เอ่อเบิ่งสาวน้อยแพงหลายครับเมื่อคืนนี่ครับนะครับ สำหรับงานอยู่วัฒนานครสระแก้วนะครับเมื่อคืนนี่ครับแตกอัญญะครับ อ๋อนะครับทางบอโจก็เลยลงรูปนะครับโอ้รูป คนล้นสนามครับเมื่อคืนนี่ครับนะครับสระแก้วครับ คืนนี้อีกครับพี่น้องคืนนี้อีก สระแก้วอีกคืนครับเขาฉกรรจ์ครับ อ๋อเขาฉกรรจ์เบิ่งแต่ซื้อครับพี่น้อง มารุ่นกันครับว่าจะหลายบ่ครับมารุ่นกันครับ คืนนี้ครับ มารุ่นครับ เขาฉกรรจ์ครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นะครับ ตอนนี้ เราหญิงถึงหน้างานแล้วครับ อยู่หน้าเวทีเลยครับแอดมินตุรูกำลังไลฟ์สดให้เบิ้งนะครับเนาะ อ่าแอดมินตุรูกำลังไลฟ์สดให้เบิ้งครับ เข้าไปเบิ้งนะครับที่ช่องรักช่องใหญ่ครับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับช่องรักช่องใหญ่เข้าไปเบิ้งได้ครับ เข้าไปร่างใจเข้าไปส่งสติกเกอร์เข้าไปทักทายได้ครับ ครับมื้อนี้หลาแต่งตัวน่ารักน่ารักพี่น้องครับ อ่าอยู่หน้าเวทีแล้วครับตอนนี้รอ check sound ครับรอเช็คเสียง check sound นะครับ มารุ่นกัน มื้อนี้อีหลาจะ check sound เพื่อหยังครับ ให้พ่อแม่พ่อแม่ทายมาครับว่าอีหลาจะ check sound เพื่อหยังครับทายมาเบิ่งดูครับ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะเออนะครับรุ่นนะครับคิดว่าอาญาบ่ครับคืนนี้ครับคิดว่าอาญาบ่ครับอยู่เขาฉกรรจ์นะครับคิดว่าอาญาบ่ครับ ส่วนตัวผมคิดว่าอาญาคือเก่าหรอครับ เนาะ ครับมาลุ้นกันครับคืนนี้ครับแตกอาญาคือเก่าบ่ครับ
นี่ตีไปเล่นเกมมาได้ร้อยหนึ่ง
บ่น่าจะเหลือครับ นะครับ มากันหลายๆครับพี่น้องอำเภอเขาฉกรรจ์ตำบลพระเพิงนะครับสระแก้วครับคืนนี้ครับ นะครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดมีนะครับเริ่มยี่สิบเจ็ดถึงวันที่หนึ่ง เมษายนนะครับเนาะยี่สิบเจ็ดมีนาถึงหนึ่งเมษายนนะครับ
เอาอะไร
ว่าจะเป็นแบบหกร้อยหกสิบหก หกร้อยหกสิบหกบาทครับหกมื้อนะครับ หรือจะเป็นแบบสามมื้อสามร้อยสี่สิบเก้าบาท
เนี่ย
ก็ได้ครับพี่น้องครับ หรือจะเป็นมือที่มีศิลปินรับเชิญครับต่อมือก็ร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ อ่าทักไปได้ครับเพจ สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจทักไปได้ครับมีแอดมินคอยตอบครับดึงเข้ากลุ่ม
เขาคุย
เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ
เอาเก็บก่อน
อย่าลืมครับเข้าไปให้กำลังใจในกลุ่มปิดได้ครับเข้าไปไลฟ์ครับพี่น้องครับ อ่านะครับ ห้ามพลาดครับคืนนี้ครับ ปังๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ไปแล้วครับผม